คุณไทยธนาวุฒิครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห เป็นไงฮะ
ครับ
คือไม่คิดเลยว่าพี่แต่งตัวเหมือนจะไปลอนดอนแบบนี้แต่พี่เล่นเพลงได้มันมาก
เนี่ยนั่งดึงหน้าดึงหลังอยู่เนี่ย
เออมีก้มด้วยเมื่อยฮะ
หรอ
เปล่าครับมันรัดก้น
ขออนุญาตนิดนึงรายการช่วยขึ้นชื่อนะฮะ
ครับ
ทำไมคะ
เดี๋ยวคนจะสับสนว่าเป็นหนึ่งจักรวาลอีก
ไอ้นี่
คล้ายกันเหลือเกิน
นี่
เออพี่เป็นพี่น้องกันเปล่า
ไอ้นี่ก็เล่นเล่นวงเดียวกัน
อ่า
เมื่อก่อนทักผิดทักถูกก็เขาหาว่าผมเป็นพี่
เออ
โอ้คล้ายๆกัน
อ๋อ
แล้วเคยมีคนทักพี่ไทยว่าเป็นคุณสมจิตจงจอหอไหมฮะ
เขาแย่งตำแหน่งไปแล้ว
ถ้าสมมติว่าพี่ไทยธนาวุฒิพี่หนึ่งจักรวาลพี่สมจิตแล้วก็บารักโอบามายืนเรียงกันสี่คนนี่งงเลยนะคะ
โอ้ยเป็นไอ้นี่เลยครับออกออกเป็นไอ้นี่เลยวงอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะ
ฮะ อะไร บอยแบนด์อ่ะเป็นเป็นบอยแบนด์
เออบอยแบนด์เลย
โอ้
เลย
แบนกันหมดแบนกันหมดเลยอะค่ะ